สวัสดีครับคุณผู้ชมครับต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการ NBT วันนี้นะครับ NBT วันนี้เราจะมาติดตามกันถึงเรื่องของแนวทางการให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในกรณีเกิดภัย ซึ่งหน่วยงานหนึ่งอีกหนึ่งหน่วยงานที่สำคัญนะครับในการเข้าไปให้ความช่วยเหลือแล้วก็ฟื้นฟูเมื่อเกิดสาธารณภัยนะครับนั่นก็คือนพค 46 นะครับวันนี้เราจะมาติดตามกันถึงเรื่องของนพค 46 กับภารกิจการแก้ปัญหาสาธารณภัย รายการ NBT วันนี้นะครับได้รับเกียรติอย่างยิ่งนะครับจากท่านพันเอกพิสุทธิ์มนทานุชผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 มาร่วมพูดคุยในรายการครับสวัสดีครับท่านครับ
ครับสวัสดีครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านครับ
ขอบพระคุณกับการมาร่วมรายการด้วยนะครับท่านครับเริ่มต้นด้วยการให้ท่านได้แนะนำหน่วยนพค 46 และก็บทบาทภารกิจในพื้นที่รับผิดชอบครอบคลุมพื้นที่ไหนอย่างไรกันบ้างท่านครับ
ครับในส่วนของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 นะครับผมขออนุญาตกล่าวไปถึงอดีตนิดนึงก็คือจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 เนี่ยเป็นหน่วยขึ้นตรงของ หน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ
ครับ
ซึ่งในของหน่วยบัญชาการทหารพัฒนาเองเนี่ยชื่อเดิมก็คือกรป.กลางนะครับ
ครับ
ซึ่งในภารกิจ ในอดีตเนี่ยก็คือเรา มีส่วนร่วมในการ ป้องกันการแทรกซึมการบ่อนทำลายประเทศชาตินะครับในรูปแบบสมัยก่อนก็คือยังมีภัยคุกคามจากคอมมิวนิสต์อยู่นะครับแต่เมื่อสถานการณ์เนี่ยเปลี่ยนแปลงไปนะครับกรป.กลางเนี่ยก็เปลี่ยนชื่อมาเป็นหน่วยบัญชาการทหารพัฒนานะครับ
ครับ ครับ ครับ
แล้วก็หน่วยที่เป็นหน่วยบังคับบัญชาสูงกว่านั้นก็คือ ชื่อเดิมก็คือกองบัญชาการทหารสูงสุดนะครับแต่ปัจจุบันเนี่ยเปลี่ยนชื่อมาเป็นกองบัญชาการกองทัพไทยนะครับเพราะฉะนั้นในส่วนของ
ครับ ครับ
หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 เองเนี่ยปัจจุบันนะครับเป็น หน่วยขึ้นตรงของสำนักงานพัฒนาภาค
ครับ
4 หน่วยบัญชาการทหารพัฒนากองบัญชาการกองทัพไทยนะครับสำหรับภารกิจณปัจจุบันนะครับคือเรามีหน้าที่ในการ
ครับ
พัฒนาประเทศเพื่อเสริมความมั่นคงนะครับรวมถึงให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ
ทุกรูปแบบนะครับเมื่อได้รับ
ครับ
มอบหมายนะครับสำหรับพื้นที่ที่รับผิดชอบของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 เนี่ยเรารับผิดชอบใน3จังหวัดด้วยกันคือ
ครับ
จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับจังหวัด ชุมพรและก็จังหวัดระนองครับ
อืม ครับ ที่ผ่านมานะครับภารกิจให้ความช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ผ่านมานี่มีอะไรยังไงกันบ้างท่านครับ
การให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเนี่ยเรามีอยู่2รูปแบบนะครับคือรูปแบบแรกก็คือเราเป็นการช่วยเหลือแบบเร่งด่วนนะครับในเรื่องของ
ครับ ครับ
พี่น้องประชาชนที่ประสบความเดือดร้อนในรูปแบบต่างๆนะครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของภัยจากน้ำท่วม
ครับ
ภัยจากภัยแล้งนะครับหรือสาธารณภัยอื่นๆนะครับเราก็ ให้การช่วยเหลืออยู่สม่ำเสมอนะครับอีกรูปแบบหนึ่งก็คือในรูปแบบของการให้ช่วยเหลือการให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนแบบยั่งยืนนะครับคือเราเข้าไปให้การช่วยเหลือในเรื่องของ
อืม
การสร้างความอยู่ดีกินดีนะครับให้กับพี่น้องประชาชนในพื้นที่เป้าหมายครับใน2รูปแบบครับ
ครับ อืมครับก็มีทั้งมาตรการระยะสั้นที่เกิดกรณีเร่งด่วนเกิดภัยขึ้นแล้วก็มีความสร้างความยั่งยืนเกิดขึ้นด้วยครับทีนี้ปัญหาอุปสรรคในการดำเนินงานนี่มีหรือไม่ยังไงครับผมเรามีวิธีการแก้ปัญหายังไงบ้าง
คือจริงๆแล้วถ้าในเชิงรูปธรรมจริงๆแล้วปัญหาอุปสรรคของการปฏิบัติงานเนี่ยของนปค 46A เนี่ยจะไม่มีปัญหาใดๆนะครับเพราะว่าเราเนี่ยเข้าไป
อืม
สร้างความอยู่ดีกินดีให้กับพี่น้องประชาชนนะครับ
ครับ ครับ
เพราะฉะนั้นในเรื่องของปัญหาเรื่องความร่วมมือร่วมใจในการสร้างงานในการพัฒนาชุมชนเนี่ยจะไม่มีปัญหา
อืม
นะครับจะมีปัญหาอยู่บ้างในเรื่องของ อุปสรรคในเรื่องของสภาพอากาศนะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งในเรื่องของ
อืม
การสร้างเส้นทางคมนาคมนะครับซึ่ง
ครับ
เราสามารถที่จะสร้างถนนได้ด้วยนะครับก็คือตัวนี้อาจจะมี ข้อจำกัดในเรื่องของฝนตก
อื
บ้างนะครับห่วงเวลาในการก่อสร้างอาจจะยืด
มครับ อืม
ยาวออกไปนะครับไม่เหมือนกับภาคอื่นนะครับ
ครับ ครับก็อาจจะเป็นปัจจัยทางเรื่องดินฟ้าอากาศที่อาจจะควบคุมได้ยากนิดหนึ่งแต่ว่าส่วนอื่นๆก็ไม่ได้เป็นปัญหากับการดำเนินงานของนพค
ครับใช่ครับ
46 เท่าไหร่นักนะครับมาถึงเรื่องของกรณีที่ประชาชนอาจจะเกิดภัยพิบัติเกิดขึ้นนะครับท่านมีแผนงานมีการเตรียมความพร้อมในการดำเนินงานตามแผนยังไงบ้างครับผม
การให้การช่วยเหลือพี่น้องประชาชนนะครับในส่วนของนปค
ครับ
46 เนี่ยได้มีการจัดเตรียม ชุดเคลื่อนที่เร็วนะเพื่อให้การช่วยเหลือในทุกรูปแบบนะครับทั้งในเรื่องของน้ำท่วมแล้วก็ภัยแล้งนะครับแต่การเข้าให้การช่วยเหลือเนี่ยจะมีการบูรณาการกันนะครับระหว่างส่วนราชการ
ครับ ครับ
ในจังหวัดที่รับผิดชอบนะครับไม่ว่าจะเป็นของจังหวัดสุราษฎร์ธานีจังหวัดชุมพรแล้วก็จังหวัดระนอง
ครับ อืม
นะครับเรามีการบูรณาการกันเพราะฉะนั้นการให้การช่วยเหลือเนี่ย
อืม
ก็ขึ้นอยู่กับว่าพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติเนี่ยอยู่ใกล้กับหน่วยงานใดแล้วก็เป็นพื้นที่ของหน่วยงานใดนะครับ
อืม ครับ ครับ
แต่ถ้ามีการ แจ้งมาที่ ป้องกันภัยจังหวัดนะครับป้องกันภัยจังหวัดก็จะพิจารณาดูอีกทีนึงว่าเป็นพื้นที่ของหน่วยใดที่ต้องรับผิดชอบ
อืม
นะครับแต่อย่างไรก็แล้วแต่ถึงแม้ว่า พี่น้องประชาชนไม่ทราบว่า หน่วยงานใดเป็นเจ้าของพื้นที่นะครับก็สามารถที่จะเข้ามาแจ้งกับหน่วยทหาร หรือนปค 46 ได้โดยตรงนะครับหรือส่วนราชการอื่นๆในพื้นที่ได้นะครับก็จะมีการประสานงานกันบูรณาการกันนะครับเพื่อให้การช่วยเหลือนะครับ
อืม ครับ ครับครับ
แต่สำหรับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 เองเนี่ยเรามีชุดสำหรับเคลื่อนที่เร็วนะครับ
อืม
พร้อมที่ออกภายใน3ชั่วโมงนะครับถ้ามีภัย
อืม
พิบัติเกิดขึ้นนะครับ
ครับท่านครับในส่วนของปัญหาภัยแล้งในปีนี้มีความน่าเป็นห่วงยังไงบ้างครับแล้วก็เรามีแผนรับมือเรื่องของการออกแจกจ่ายน้ำให้กับประชาชนยังไงบ้างครับผม
ปัญหาภัยแล้งนะครับซึ่ง จริงๆแล้วในส่วนของภาคใต้เราเนี่ย ถ้ามองกันจริงๆก็
ครับ
ไม่น่าจะเกิดขึ้น
อืม
อย่างรุนแรงมากมายนักนะครับแต่
ครับ ครับ
ในของปีนี้เนี่ย จากสถานการณ์ที่ผ่านมาเนี่ย1 เดือนถอยหลังไปเนี่ยฝนแล้งนะครับซึ่งพี่น้องเกษตรกรพี่น้องชาวสวนนะครับก็ประสบปัญหาบ้างเล็กน้อยตอนนี้นะครับ
ครับ ครับ อืม
ก็ในส่วนของหน่วยราชการเคลื่อนที่ 46 เองเนี่ยก็ได้จัดเตรียม รถน้ำนะครับเพื่อแจกจ่ายน้ำนะครับนี่คือการช่วยเหลือระยะสั้นนะครับ
ครับ ครับ
ช่วยเหลือเฉพาะหน้า
ครับ
สำหรับระยะยาวเนี่ยเรามีการ แจกจ่าย ถังไฟเบอร์กลาสนะครับเพื่อให้พี่น้องเกษตรกรได้มีภาชนะสำหรับเก็บกักน้ำนะครับรวมถึง
อืม ครับ
ในการจัดสร้างฝาย
อืม
นะครับเพื่อชะลอน้ำสำหรับใช้ในเรื่อง ของเกษตรกรในห่วงแล้งด้วยครับ
ครับและอย่างเรื่องของการแจกจ่ายน้ำเนี่ยครับมีกำลังพลหรือว่ารถที่จะมาแจกจ่ายน้ำมากน้อยแค่ไหนครับเพราะว่าในพื้นที่ของเราเองเนี่ยมีอยู่ปีหนึ่งเหมือนกันใน NBT สุราษฎร์ธานีของเราก็ประสบปัญหาเหมือนกันครับ ที่มีปัญหาน้ำแล้งแล้วก็ได้รับความช่วยเหลือจากนพค46ด้วยเช่นเดียวกัน
อย่างที่เรียนเมื่อสักครู่นะครับคือตอนนี้รถน้ำเราประมาณ4
ครับครับ
คัน
ครับ
นะครับ4 คันเนี่ย
อืม
สามารถที่จะให้การช่วยเหลือได้ทันทีนะครับ
อืม
ถ้าพี่น้องประชาชนหรือส่วนราชการ เดือดร้อนนะครับก็แจ้งไปที่หน่วยนะครับเราพร้อมที่จะออกมาให้การช่วยเหลือครับ
อืม อืม ครับเพราะฉะนั้นก็มีการเตรียมความพร้อมไว้แล้วนะครับทีนี้นอกเหนือจากภัยแล้งครับภัยน้ำท่วมนะครับหากเกิดเหตุการณ์เนี่ยเราจะมีการดำเนินการตามแผนการที่กำหนดไว้ยังไงบ้างครับ
ภัยน้ำท่วมเนี่ยอย่างที่ผมเรียนขั้นต้นก็คือว่า
ครับ
ทุกรูปแบบของภัยที่เกิดขึ้นนะครับเรามีการจัดทำแผนในระดับจังหวัดนะครับเพื่อการบูรณาการกันในทุกภาคส่วนนะครับ
อืม
เพราะฉะนั้นในส่วนของภัยน้ำท่วมเนี่ยซึ่ง ในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีเนี่ยหน่วยราชการเคลื่อนที่6ก็ได้นำมอบพื้นที่
ครับ
บางส่วนนะครับในส่วนของตอนใต้ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับซึ่ง
ครับ
เราก็จะมีการวางระดับไว้สำหรับการแจ้งเตือนให้กับผู้นำชุมชนในพื้นที่นะครับที่หน่วย
อืม
รับผิดชอบนะครับเขาก็สามารถที่จะแจ้ง
ครับ
มาที่หน่วยได้เลยนะครับ
อืม
อย่างที่ผมเรียนไปแล้วว่านะครับเรามีชุด
เคลื่อนที่เร็ว
เคลื่อนที่เร็วนะครับสามารถให้การช่วยเหลือทุกรูปแบบนะครับมี
ครับ
เรือสำหรับที่จะ ขนย้ายสิ่งของนะครับมีกำลังพลสำหรับในการช่วยยกของ
อืม
รวมถึงมีรถประปาสนามนะครับเพื่อให้การ
ครับ
ผลิตน้ำประปาในห้วงที่น้ำท่วม
อืม
มากๆนะครับซึ่งในส่วนของจังหวัดสุราษฎร์ธานีเองเนี่ย ถ้ามีเกิดภัยน้ำท่วมเนี่ยจะเป็นภัยน้ำท่วมช่วงระยะเวลาสั้นๆนะครับ
ครับ
มาเร็วแล้วก็ไหลไปเร็ว
อืมอืม
นะครับ ก็จะมีอุปสรรคบ้างในช่วงต้นๆนะครับที่พี่น้องประชาชนเนี่ยขาดแคลนน้ำในการอุปโภคนะครับแล้วก็มีรถประปาเข้าไปสนับสนุน
ครับ อืมครับ
นะครับ
ทีนี้ในบริบทของความต่างของพื้นที่ครับท่านครับทั้งในพื้นที่ที่เรารับผิดชอบครับไม่ว่าจะเป็นชุมพรสุราษฎร์ระนองครับบริบทการให้ความช่วยเหลือในพื้นที่จะแตกต่างกันยังไงบ้างครับผม
ถ้าเป็นบริบทในเชิงภารกิจในการรับผิดชอบพื้นที่นะครับก็คือ
ครับ
พื้นที่ที่เป็นพื้นที่หลักในการพัฒนาของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่6เนี่ยคือ
ครับ
พื้นที่ชายแดนนะครับซึ่งเราก็จะไปให้ความสำคัญในพื้นที่ชายแดนซึ่งน่าจะมีปัญหาของด้านความมั่นคงในเรื่องของ
อืม ครับ ปฏิบัติการจิตวิทยาครับ
ใช่ครับก็เป็นตัวนั้นมากกว่า
ครับ
ในส่วนของพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานีซึ่งถือว่าเป็นพื้นที่ตอนในนะครับเราก็เป็นการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนที่ได้รับความเดือดร้อนเป็นกรณีกรณีไปครับ
ครับ อืม ครับครับเหล่านี้นะครับก็เป็นเรื่องของการดำเนินงานของนพค 46 นะครับแล้วก็เรื่องของการให้ความช่วยเหลือในกรณีการเกิดสาธารณภัยกันด้วยนะครับแต่ว่ายังมีอีกหลายๆภารกิจที่ทางด้านของนพค 46 ได้ดำเนินการนะครับในการสร้างความยั่งยืนในการนำเอาหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมาปรับใช้กันด้วยนะครับจะเป็นอย่างไรแล้วก็พี่น้องประชาชนจะเข้าไปมีส่วนร่วมยังไงได้บ้างในช่วงหน้ากลับมาติดตามกันต่อครับ
NBT Green ระดมพลังสร้างโลกสีเขียว
ผลพวงจากปัญหา ย้อนกลับมาทำร้ายเรา คิดเพื่อโลก
สู่ช่วงหนึ่งครับกับรายการ NBT วันนี้นะครับวันนี้ยังคงติดตามเรื่องของบทบาทภารกิจของนพค 46 กับภารกิจในการแก้ปัญหาสาธารณภัยนะครับกับท่านพันเอกพิสุทธิ์มนทานุชผู้บังคับการหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 กันต่อนะครับท่านครับกลับมาพูดถึงเรื่องของการที่เราเกิดภัยสมมติว่าอุทกภัยแล้วนะครับหลังจากที่เกิดภัยเรียบร้อยแล้วมีวิธีการเข้าไปบริหารจัดการดูแลซ่อมบำรุงสิ่งก่อสร้างหรือว่าสิ่งสาธารณภัยยังไงกันบ้างท่านครับ
ตัวนี้ก็อยู่ในขั้นตอนของการปฏิบัติการช่วยเหลือพี่น้องประชาชนเหมือนกันนะครับก็คือขั้นตอนแรกเนี่ยเข้าไปสำรวจ
ครับ ครับ ครับ
ขั้นตอนที่2คือเข้าไปช่วยเหลือเร่งด่วนนะครับขั้นตอนที่3คือเข้าไปฟื้นฟูนะครับการเข้าไปช่วยเหลือในขั้นฟื้นฟูเนี่ยอาจจะเป็นขั้นตอนสุดท้ายนะครับที่จะทำให้พี่น้องประชาชนเนี่ยกลับคืนสู่สภาวะปกติโดยเร็วนะครับ
ครับ ครับ ครับ
ซึ่ง การเข้าไปช่วยเหลือตรงนี้ ก็อย่างที่ผมเรียนไปแล้วนะครับ ว่ามันก็คงจะต้องมีการบูรณาการกันทุกภาคส่วนนะครับ
ครับ
ซึ่งในส่วนของนปค 46 เองนะถ้าเราดูพิจารณาดูแล้วว่า ศักยภาพของเราถึงนะครับ แล้วก็ขีดความสามารถ ของการช่วยเหลือเนี่ยเราพร้อมนะครับ
ครับ
ซึ่งจริงๆแล้วเราพร้อมตลอดเวลาอยู่แล้วนะครับ
อืม ครับ
แล้วก็หน่วยงานอื่นๆเนี่ย มีภารกิจ ติดอยู่กับตรงตัวอื่น
ครับ
นะครับ เราก็จะเข้าไปสำรวจนะครับว่ามีสิ่งใดบ้างที่เราสามารถที่จะเข้าให้การช่วยเหลือฟื้นฟูได้ครับ
ครับ แล้วมีวิธีการบริหารจัดการหรือว่าการบูรณาการกับหน่วยงานอื่นยังไงบ้างอาจจะยกตัวอย่างเคสที่ผ่านๆมาก็ได้ครับ
การเข้าฟื้นฟูเนี่ยก็คือว่าขั้นต้นเลยก็คือต้องร่วมกันสำรวจ
ครับ ครับ
ความเสียหายก่อนนะครับ ว่ามีเสียหายตรงไหนบ้างนะครับ การเข้าไปสำรวจความเสียหายเนี่ยก็จะเข้าไปในทุกส่วนราชการเข้าไปพร้อม ๆ กันนะครับเข้าไปช่วยกันดูนะครับว่า
ครับ
สิ่งไหนที่ต้องการการพัฒนาช่วยเหลือซ่อมแซมเร่งด่วนนะครับ
ครับ
ก็มีการบูรณาการกันนะครับ ว่าส่วนราชการใดจะรับไปทำตรงไหนนะครับ
อืม ครับก็จัดลำดับความสำคัญกันก่อนแล้วก็แบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบกันไปนะครับนั่นก็เป็นบทบาทภารกิจในเรื่องการบริหารจัดการยามเกิดภัยนะครับมากันถึงเรื่องการสร้างความยั่งยืนให้เกิดขึ้นบ้างท่านครับภารกิจในการส่งเสริมอาชีพให้กับชุมชนได้ดำเนินการยังไงบ้างแล้วก็ได้ผลยังไงบ้างท่านครับ
ครับ ครับ การให้การส่งเสริมในเรื่องของอาชีพนะครับซึ่งถือว่าเป็นภารกิจหลัก
ครับ อืม
อย่างหนึ่งนะครับของนปค
ครับ
46 นะครับ ซึ่ง เรามีภารกิจหลักอย่างหนึ่งก็คือเราจะต้องพัฒนาชุมชน
ครับ
คนชุมชนพื้นที่ให้มีความอยู่ดีกินดีนะครับอย่างยั่งยืนด้วยนะครับ
ครับ
ซึ่งเป็นนโยบายของ ท่านผู้บัญชาการหน่วยบริการฐานพัฒนา แล้วก็ท่านผู้บัญชาการทหารสูงสุดนะครับซึ่งเมื่อเราเข้าไปทำแล้วเนี่ยคือพี่น้องประชาชนจะต้องอยู่ดีกินดีจริงๆนะครับลดรายจ่ายเพิ่มรายได้
ครับ
แล้วเขาสามารถที่จะดำรงชีวิตอยู่ได้ด้วยตัวเองจริงๆนะครับ
อืม
โดยที่ส่วนราชการเนี่ยไม่ต้องเข้าไปช่วยเหลืออีกนะครับ
อืม
สำหรับขั้นตอนของการเข้าไปช่วยเหลือเนี่ยในเรื่องของการส่งเสริมอาชีพนะครับ เรา ถือว่าเป็นแผนงานประจำปีแผนงานหลักนะครับ
อืม
ซึ่งเราต้องเข้าไปดำเนินการนะครับ
ครับ
ขั้นตอนแรกเราจะเข้าไปในเรื่องของการ วิเคราะห์พื้นที่ก่อนนะครับ ว่าแต่ละพื้นที่เนี่ย มีปัญหาอะไรนะครับ ในเรื่องของอาชีพ
อืม
ยังขาดในเรื่องอะไรนะครับในเรื่องของอาชีพ
ครับ
ปัญหาที่เกิดขึ้นของกลุ่มอาชีพณพื้นที่นั้นๆเนี่ยมีอะไรบ้างนะครับ เราก็จะเข้าไปวิเคราะห์ก่อนนะครับ เมื่อวิเคราะห์เสร็จแล้วเนี่ยเราก็จะมาทำการประชาคมนะครับ
ครับ
ซึ่งการประชาคมเนี่ยเราจะมีการประชาคมทั้ง ในส่วนของส่วนราชการในพื้นที่นะครับ
ครับ
แล้วก็มีการประชาคมร่วมกัน
อืม
นะครับระหว่างส่วนราชการแล้วก็พี่น้องประชาชนในพื้นที่เป้าหมายนั้นๆนะครับ
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่ได้จากการประชาคมเนี่ยก็คือ ปัญหาจริงๆนะครับ
ครับ
แล้วก็แนวทางการแก้ปัญหาจริงๆนะครับ
อืม
ว่าสิ่งที่เกิดปัญหาเนี่ย คืออะไรนะครับแล้วสิ่งที่
ครับ
พี่น้องประชาชนต้องการให้เราแก้เนี่ยคืออะไร
ครับ
นะครับเราจะมีการวิเคราะห์ร่วมกันแล้วก็เห็นชอบด้วยกันนะครับเพราะฉะนั้น
ครับ
สิ่งที่เกิดขึ้นเป็นโครงการแล้วเนี่ย ก็จะเกิดจากความร่วมมือร่วมใจ
ครับ
การคิดการ ระดมสมองนะครับการร่วมกัน
ครับ
บูรณาการระหว่างพี่น้องประชาชนส่วนราชการ
ครับ
ในพื้นที่แล้วก็นบค 46 เอง
ครับ
นะครับเพราะฉะนั้นมั่นใจได้เลยครับว่า โครงการแต่ละโครงการเนี่ยจะเป็นโครงการที่เกิดจากความต้องการของพ่อแม่พี่น้องประชาชนนะครับเป็นความร่วมมือของส่วนราชการ
ครับ ครับเข้า ครับ
แล้วก็ ทุกโครงการเนี่ย เรามีการติดตามประเมินผลนะครับเพราะฉะนั้น เราไม่ทิ้งนะครับ
อืมครับ
เราต้องทำให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยอยู่ดีกินดีอย่างยั่งยืนจริงๆครับ
ครับ ครับก็ถือว่าเป็นโครงการตามแนวประชารัฐของรัฐบาลด้วยในขณะนี้ที่กำลังมีการรณรงค์กันอยู่นะครับทีนี้พื้นที่ที่ประสบผลสำเร็จลองให้ท่านได้ยกตัวอย่างสักนิดนึงครับท่านครับ
ที่เห็นชัดๆนะครับซึ่งนพค
ครับ
46 ได้เข้าไปดำเนินการเนี่ย เป็นตัวอย่างที่ชัดเจนที่สุดก็คือโครงการปุ๋ย
อืม
อินทรีย์เนิน 491 นะครับที่อำเภอท่าแซะที่ชุมพรนะครับซึ่งตรงนี้
ครับที่ชุมพร ครับ อืม
มันเริ่มต้นด้วยกา
ครับ
รเข้าไปส่งเสริมแค่ส่งเสริมอาชีพของการจัดตั้งกลุ่มปุ๋ยนะครับ
ครับ
แต่หลังจากนั้นเนี่ย ทางชุมชนเองเนี่ยได้มีการรวมตัวนะครับมีการ พัฒนานะครับมีการศึกษาเรียนรู้นะครับโดยเฉพาะอย่างยิ่งที่ผมชื่นชมเขาเป็นส่วนตัวนะครับคือ
ครับ
ในส่วนของกลุ่มบ้านสตงเนี่ยเขามีกลุ่มเยาวชนในพื้นที่นะครับที่
อืม ครับ
ไปศึกษา หาความรู้กลับมาแล้วกลับมาพัฒนาชุมชนเองนะครับ
อืมครับ
ซึ่งตอนนี้จากกลุ่มปุ๋ยนะครับเขามีถึง มีกลุ่มผลิตน้ำดื่มมีผลิตกาแฟบรรจุถุงนะครับ รวมถึงตอนนี้เขาพัฒนาไปถึงสถาบันการเงินนะครับ
อืม
ซึ่งเท่าที่ทราบเนี่ยผมทราบว่าเขามีเงินทุนของบ้านเขาเนี่ย
ครับ
ของกลุ่มฮะประมาณสัก
ครับ
50-60 ล้านได้นะครับตอนนี้
อืมครับ
ครับถือว่าเป็นกลุ่มที่ประสบความสำเร็จมากนะครับ
ครับ
ตัวนี้ผมก็ต้องให้เครดิตกับทางชุมชนเองด้วยนะครับว่าเขาเป็นชุมชนที่เข้มแข็งนะครับเป็นชุมชนที่
ครับ
รักถิ่นฐานนะครับเป็นชุมชนที่
ครับ
เสียสละพร้อมที่จะให้ความรู้กับชุมชนข้างเคียงด้วยนะครับตอนนี้
ครับ ครับจริงๆแล้วเป็นชุมชนที่อยู่ตามแนวชายแดนด้วยซ้ำแต่ว่ามีการพัฒนาตัวเองไปได้แล้วก็เป็นชุมชนตัวอย่างได้เป็นอย่างดีครับทีนี้ท่านมีแนวคิดในการขยายไปยังพื้นที่อื่นๆยังไงบ้างท่านครับจากความสำเร็จที่เกิดขึ้นนี้ครับ
ใช่ครับ ใช่ครับ ตอนนี้ที่พยายามจะให้เขาขยายแนวความคิดนะครับคือ
ครับ
ทุกพื้นที่ที่หน่วยเข้าไปดำเนินการเนี่ย เราจะสอดแทรกในเรื่องของ ปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง
อืมครับ
เป็นลำดับแรกนะครับว่า ว่าจะต้อง คิดยังไงนะครับแล้วก็ทำยังไงแล้วก็ติดตามผลยังไงนะครับสำหรับการขยายผลเนี่ยผมก็จะพยายามให้ทาง
ครับ
กลุ่มที่เราจะก่อตั้งขึ้นใหม่เนี่ยไปศึกษาเรียนรู้นะครับรวมถึง
ครับ
ให้ทางกลุ่มบ้านสะตงที่เขาประสบความสำเร็จเนี่ย
ครับ
เข้ามาถ่ายทอดเข้ามาสร้างแรงบันดาลใจนะครับว่าผลสำเร็จของการพัฒนาอย่างยั่งยืนเนี่ยไม่ใช่เกิดจากการที่ส่วนราชการเข้าไปให้ความช่วยเหลืออย่างเดียวนะครับต้องขึ้นอยู่กับทั้งสองส่วนนะครับทั้งส่วนราชการด้วย
อืม ครับ
แล้วก็ในส่วนของชุมชนเองด้วยนะครับเพราะฉะนั้นการขยายผลตอนนี้
ครับ
ในส่วนของอำเภอท่าแซะเนี่ยอย่างที่ผมเรียนไปแล้วคือว่าเราใช้สองอย่างคือว่า
ครับ
ให้ชุมชน เข้าไปดูงานในบ้านสะตงแล้วก็ให้ วิทยากรจากกลุ่มบ้านสะตงเนี่ยเข้าไป ให้ความรู้เพิ่มเติม
ครับ ครับ
เพื่อสร้างแรงบันดาลใจครับ
ครับ แล้วก็ขยายไปยังพื้นที่อื่นๆได้ต่อไปด้วยนะครับ ทีนี้อยากจะให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องเกษตรกรในการจะต้องมาปรับตัวเปลี่ยนแปลงกับสถานการณ์ที่เปลี่ยนไปในช่วงที่ราคาผลผลิตทางการเกษตรตกต่ำนะครับ ต้องทำยังไงกันบ้างท่านให้อยู่รอดได้
จริงๆแล้วปัญหานี่เป็นปัญหา ที่ ยิ่งใหญ่พอสมควรนะครับของพี่น้องชาวใต้เรานะครับ
ครับ ระดับชาติครับ ครับ อืม
เพราะฉะนั้นถ้าให้ผมแสดงความคิดเห็นตรงนี้นะครับผมว่าประเด็นแรกเลยคือว่า
ครับ
เราต้องตั้งสติก่อน
อืม ครับ
เราต้องตั้งสติก่อนนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยมันเกิดจากอะไรยังไงนะครับแล้วก็
ครับ อืมครับ
เราจะแก้ปัญหาอย่างไรนะครับ
ครับ
แก้ปัญหาก็ สามารถที่จะ วิเคราะห์ได้เองนะครับว่าสามารถที่จะแก้ปัญหาได้ลักษณะแบบใดบ้างนะครับแต่ถ้าเป็นแนวคิดของผมก็คือว่าเราสามารถที่จะกำหนดได้สองแนวทางคือว่าเป็นระยะสั้นก่อนนะครับก็คือเราจะต้องอย่างแรกเลยคือนำแนวทางปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเนี่ยมาปฏิบัติได้เลยนะครับคือว่า
อืม ครับ ครับ ครับ
อยู่อย่างพอเพียงนะครับอยู่อย่างพอเพียงก่อนอย่างแรกนะครับ ลดรายจ่ายอย่างไรนะครับแล้วก็จะเพิ่มรายได้อย่างเร่งด่วนอย่างไงนะครับอย่างที่ถูกต้องนะครับ
อืม
ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการปลูกพืช แซมสวนยางนะครับหรือ
ครับ
หาอาชีพเสริมต่างๆนะครับซึ่งตรงนี้ในส่วนของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 เองเนี่ยก็มีองค์ความรู้บ้างพอสมควรนะครับที่สามารถที่จะให้พ่อแม่พี่น้องประชาชนเนี่ยเข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับเรามีศูนย์เรียนรู้ภายในหน่วยนะครับ
ครับ ครับ อืม
ทั้งในเรื่องของการเกษตรการปลูกผักเลี้ยงปลาเลี้ยง
ครับ
วัวเลี้ยงอะไรต่างๆนะครับซึ่งสามารถที่จะ
ครับ
เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้นะครับ
อืม ครับ
แล้วก็อีกระยะหนึ่งก็เป็นระยะยาวนะครับซึ่งเราก็ต้องมาวิเคราะห์ว่า
ครับ
ในพื้นที่เนี่ยเรา พร้อมเราเหมาะสมที่จะทำอะไร
อืม
และเราถนัดในเรื่องอะไรนะครับ
ครับ ครับ ก็เรียกว่าค่อยๆนำเอาแนวคิดต่างๆไปปรับใช้แล้วก็ แก้ปัญหากันไปตามแต่ละระยะกันด้วยนั่นเองนะครับ ทีนี้อยากจะให้ท่านได้ฝากถึงพี่น้องประชาชน อาจจะที่สนใจอยากจะเข้าไปศึกษาดูงานในพื้นที่นะครับ ติดต่อได้ยังไงบ้าง รวมถึงการที่กรณีเกิดภัยเนี่ยเราสามารถติดต่อช่องทางไหนได้บ้างครับ เชิญครับ
ครับสำหรับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 นะครับที่ตั้งจะอยู่ที่ถนนเซาเทิร์นนะครับของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับถ้า พี่น้องประชาชนที่ต้องการที่จะไปศึกษาเรียนรู้นะครับหรือต้องการให้หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่6ไปสนับสนุนไม่ว่าจะเป็นรูปแบบของการให้การช่วยเหลือในเรื่องของภัยต่างๆนะครับ ภัยน้ำท่วมนะครับภัยแล้งหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับที่พ่อแม่พี่น้องไม่สบายใจนะครับก็สามารถที่จะเข้าไปที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ที่6ได้เลยนะครับ แต่ถ้าเข้าไปไม่ถูกนะครับก็ ติดต่อกับส่วนราชการอื่นๆในพื้นที่จังหวัดสุราษฎร์ธานี
อืม อืม
ได้นะครับเพราะเราจะมีการบูรณาการกันอย่างต่อเนื่องนะครับ
อืม
สิ่งใดที่ พ่อแม่พี่น้องเดือดร้อนนะครับก็เป็นสิ่งที่เราไม่สบายใจนะครับแต่ถ้าพ่อแม่พี่น้อง มีรอยยิ้มนะครับมีความสบายใจนั่นก็คือความสุขของ หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46ด้วยครับ
ครับครับเน้นย้ำอีกสักครั้งหนึ่งกับเรื่องของการเตรียมการรับมือกับสถานการณ์ต่างๆที่จะเกิดขึ้นว่าเราพร้อมทั้งกำลังพลและก็อุปกรณ์ต่างๆท่าน
ครับในส่วนพัฒนาการเคลื่อนที่46นะครับ เรามี กำลังพลอยู่100 กว่าคนนะครับเรามีเครื่องไม้เครื่องมือนะครับเรามี เรือเรามีรถบรรทุกน้ำ
ครับ
เรามีเครื่องจักรกล นะครับเพราะฉะนั้น เรามีความพร้อมนะครับเรามีการฝึกทบทวนกำลังพลอยู่ตลอดเวลานะครับว่าเราจะปฏิบัติอย่างไรเมื่อเกิดภัยนะครับเรามีการบูรณาการกับส่วนราชการ
อืม
ทุกภาคส่วนในจังหวัดสุราษฎร์ธานีอยู่ตลอดเวลานะครับในการ
อืม
แบ่งมอบภารกิจแบ่งมอบความรับผิดชอบแล้วก็แบ่งมอบพื้นที่ในการช่วยเหลือนะครับเพราะฉะนั้นพี่น้องประชาชนเดือดร้อนนะครับแจ้งส่วนราชการใดก็ได้นะครับ
อืม
มันก็จะมาถึง การช่วยเหลือของหน่วยการเคลื่อนที่6เช่นเดียวกันนะครับแต่ถ้าไม่สะดวกอย่างใดนะครับก็เข้ามาโดยตรงได้นะครับที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46ครับ
อืม อืม ครับท่านครับในส่วนของการนำจัดทำแปลงเศรษฐกิจพอเพียงนะครับมีการรับรู้ของประชาชนมากน้อยแค่ไหนแล้วก็มีการเข้าไปศึกษาดูงานเยอะมากน้อยแค่ไหนแล้วครับตอนนี้
ตอนนี้เราพยายามจะเปิดให้เป็น
อืม
แหล่งศึกษาหาความรู้แบบจริงๆจังๆนะครับ
ครับ อืม
แต่ ที่ผ่านมาเนี่ย ก็ยังไม่กว้างขวางเท่าไหร่นะครับทั้งที่เราได้พยายามประชาสัมพันธ์นะพยายามเชิญชวน
ครับ อืม ครับ
นะครับก็จะมีแค่บางส่วนนะครับที่เข้าไปศึกษาเรียนรู้นะครับ
อืม ครับ
ซึ่งตัวนี้ผมก็เข้าใจดีนะครับว่าพี่น้องประชาชนก็มีภารกิจ
อืม ครับ
มีวิถีชีวิตของแต่ละท่านอยู่แล้วนะครับแต่ห่วงนี้เป็นห่วงที่
อืม ครับ
เราประสบปัญหาพร้อมๆกันนะครับพี่น้องประชาชนชาวใต้เนี่ยประสบปัญหาเรื่องสวนยาง
อืม ครับ
พร้อมๆกันนะครับเพราะฉะนั้น ถ้าต้องการที่จะ หาแหล่งความรู้ใหม่ๆนะครับหาแนวทางในการดำเนินชีวิตในรูปแบบใหม่ๆนะครับก็สามารถที่เข้าไปศึกษาเรียนรู้ได้ภายใน
ครับ
ศูนย์การเรียนรู้ ของหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่46ครับ
ครับก็จะมีแหล่งเรียนรู้ให้ได้ศึกษาอย่างเต็มที่ทีเดียวและก็มีเจ้าหน้าที่ให้ ความรู้ด้วยไหมท่าน
มีเจ้าหน้าที่ให้ความรู้ตลอดครับเราไม่มีหยุดเสาร์อาทิตย์นะครับเราพร้อมตลอด
ครับ ครับเพราะฉะนั้นเข้าไปได้นะครับผ่านไปที่บริเวณถนนเซาเทิร์นก็สามารถแวะเวียนเข้าไปได้ที่หน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 นะครับเพื่อศึกษาความรู้แล้วก็นำไปปรับใช้ในช่วงที่อาจจะมีปัญหาเรื่องของราคาสินค้าเกษตรตกต่ำเนี่ยนะครับเพื่อที่จะเป็นแนวทางให้ท่านสามารถที่จะขับเคลื่อนเศรษฐกิจของท่านไปได้นะครับวันนี้นะครับก็ได้หลายประเด็นนะครับไม่ว่าจะเป็นเรื่องราวของการเตรียมการป้องกันรับกับสาธารณภัย และก็เรื่องของการดูแลตัวเองในส่วนของสภาวะเศรษฐกิจที่เป็นเช่นนี้นะครับช่วงนี้ต้องขอบคุณนะครับท่านพันเอกพิสุทธิ์มนทานุชผู้บังคับหน่วยพัฒนาการเคลื่อนที่ 46 ที่มาร่วมพูดคุยในรายการนะครับขอบคุณครับ
ครับ
เวลาจากรายการ NBT วันนี้หมดลงแล้วนะครับติดตามกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้ผมจัดชัยผู้ร่วมรายการทีมงาน NBT สุราษฎร์ธานีทุกคนลาไปก่อนสวัสดีครับ